สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้เรามี plan ว่าจะทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเก็บสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะ นี่ ปลูกเองนะคะ จริงๆแปลงนี้เราก็เคยมาเก็บให้ดูหลายๆครั้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ได้ลูกค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นี่เลย นี่ จริงๆเราต้องทยอยเก็บ เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะสุกทยอยสุกค่ะ นี่ ถึงลูกจะไม่ใหญ่แต่ก็หวานอร่อยนะคะ จากคลิปก่อนที่เรากินไปให้ดูเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำเป็นสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตนะคะ โหลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ แปลงนี้เราก็เก็บจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ตามมาค่ะ ตอนนี้มาถึงอีกแปลงหนึ่งแล้วนะคะ แปลงนี้จะอยู่จริงๆมันอยู่กลางแดดแล้วต้องหานี่ไงเจอแล้ว ลูกค่อนข้างใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ลูกนี้แบบใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน นี่ ดูสิคะ เราได้มุงสแลนไว้ให้มันด้วยนะคะ นี่ดูสิคะ ถ้าเทียบกับลูกอื่น ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวจะลองดอกสตรอเบอรี่นะคะ นี่ก็ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวเราต้องหัก ตอนนี้เราก็เก็บสตรอเบอรี่ได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างแล้วก็เอาไปทำสมูทตี้นะคะ สูตรนี้จะมีส่วนประกอบ2อย่างนะคะ คือสตรอเบอรี่แล้วก็ยาคูลนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่เราทำนะคะ จริงๆสูตรนี้ได้มาจากการดูรายการ BTS in the soop ของน้องวีนะคะ